เอาอยู่เฮ้ยไซส์สวย กินทุ่นไม่เดินอ่ะเดี๋ยวไปเอากล่องเข้ามาก่อน นี่ไซส์สวยอยู่ครับ เดี๋ยวไปเอากล่องเข้ามาใส่ก่อนเอาไปแล้วไปแล้ว มาโอ้ไซส์สวยเลยตัวนี้ อ้วนๆเลยครับ นี่อ้วนๆเลยแหมปลาใหญ่มันกิน ทุ่นไม่ค่อยเดินนะ ไปอีกหนึ่งตรง กัดมีไซส์ด้วย นี่สวยเลย โอ้กัดเหยื่อมิดเลยครับ ไซส์สวยเลยนี่เกือบโลครับตัวเนี้ย โอ้โห keeper มี2.4 โลครับ ปลา ตัวใหญ่มากครับนี่ ปลาไหลครับโอ้โหไม่คิดว่าจะมาโอ้ยโดน
It's
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอยู่กับธรรมชาติครับนี่วันนี้ หาตีปลอมข้างทางครับ นี่ครับหมาย จะเลาะตีตามข้างถนนครับ วันนี้พกมา2คันครับมีคันตีปลอมแล้วก็มีพกคันจิงหลิวมาด้วยจะลองทำสองอย่างใน EP เดียวกันดูนะครับวันนี้ ก็ เอาคันจิงหลิวมาด้วยครับเผื่อเจอหมายปลาหมอครับลองตกปลาหมอแล้วก็ตีปลอมไปด้วย แดดกำลังร้อนนะครับตอนนี้น่าจะประมาณ9 โมงกว่าๆครับนี่ครับ เมื่อกี้ขับรถผ่านมาแล้วแถวนี้เห็นปลาช่อน มีรอยตัวอยู่นะ นี่ ครับวันนี้ก็ เอาเหยื่อไข่มดแดงมาด้วยครับคันชิงหลิวกับ คันตีปลอม2อย่างเลย เดี๋ยวมาลุ้นกันครับวันนี้ จะเจอปลาอะไรบ้างเนาะโอเคครับ มีตกมาไหม นิ่งจัง ไม่ปลาขยับเลย เมื่อก่อนปลาเคยเยอะมากครับแถวนี้แต่น้ำมันแห้งปีที่แล้วน้ำแห้งเลย เงียบ โอเคย้ายหมายครับ เส้นนี้เมื่อก่อนปลาเยอะมากครับ โอ้ยขึ้นต้นไม้ กัดมีไซส์ด้วย มีไซส์ด้วย นี่สวยเลย โอ้กัดเหยื่อมิดเลยครับ สวยเลยนี่เกือบโลครับตัวเนี้ย เอาลืมเอา gripper มาอีก กัดเหยื่อหายเลยอ่ะ โอ้ยไซส์สวยครับตัวนี้ น่าจะ7 ขีด 8 ขีดครับนี่ครับ สวยงามเลย โอ้ไซส์สวยครับ กัดแรงมาก นี่แต้มแรกของวันนี้ครับ สวยงามเลย โอเคครับเดี๋ยวเก็บปลาครับ นี่ สวยงามครับ <laughs> แต้มแรกวันนี้ไซส์เกือบโลเลยครับ มันอ้วนเลย เก็บใส่กล่องครับ มา เหมือนปลาว่ายตามเหยื่อมานะ ใช่เปล่า เห็นแวบๆ ใช่ปลาเปล่าวะน่ะ มาดูสระล้างตรงนี้ครับ น้ำจะแห้งหมดแล้ว เป็นคราบอะไรไม่รู้เต็มไปหมดนะ ปลามันผุด ตามกิ่งไม้เยอะมากครับ สระล้าง น่าจะยืนได้อยู่ครับโอ้นู่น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  มา ไข่มดแดง ปลาหมอขึ้นเยอะมากครับ อ๋ออะไรวะ กินยังไงไม่รู้ ปลาเล็กเปล่า อย่าหายหมดเลยนู่นน่ะ ขึ้นแบบนี้หย่อนใส่เลย หย่อนตามหลังเลย เหยื่อหมดละมั้ง ยังตึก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 อยู่ กินยังไงวะ ปลาเล็กเปล่านั่นไงเอ้ยมีไซส์อยู่นะ เก็บได้อยู่ครับ แต่ก็ไซส์ไม่โต <laughs> ไซส์ยังไม่โตนะเนี่ยไซส์2 นิ้วกว่า ตัวนี้ผมยังไม่เก็บนะครับ ไป หาปลามีไซส์ครับ นี่เหยื่อไข่มดแดงครับ ไข่มดแดงผสมยางขนุน นี่นี่นี่ โอ้มันมีคราบอะไรไม่รู้เต็มไปหมดอ่ะ บางทีหย่อนเหยื่อไม่ลง ปลาหมอเยอะมากครับ อู้ตัวใหญ่นู่น ขึ้นอยู่ขวามือนะ เอาอยู่เฮ้ยไซส์สวย กินทุ่นไม่เดินอ่ะเดี๋ยวไปเอากล่องเข้ามาก่อน เอารองเท้าหลุด เอาเฮ้ย นึกว่าหลุด หลุดเลย <laughs> นี่ไซส์สวยอยู่ครับ เดี๋ยวไปเอากล่องเข้ามาใส่ก่อน ว้าย เอาเฮ้ย ปลาหมอเดินได้ นี่ไซส์สวยครับ เดี๋ยวไปเอากล่องมาใส่ เอาละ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 ไปส่งยาวๆเลยไป นี่ อีกหนึ่งแต้ม แต่ก็ ปล่อยดีกว่าไซส์นี้ไซส์2 นิ้วเอง ไป ปล่อยไปดีกว่า นู่น ข้างในก็ขึ้นเต็มเลย กินแล้วมั้งนะ ทุ่นขยับเมื่อกี้ทุ่นขยับ ฟองขึ้นใต้ทุ่นนะ ทุ่นขยับ เหยื่อกุ้งขาวครับ นี่ ได้อยู่โอ้โหกินกลืนเลย ไซส์เก็บได้ครับไม่เล็ก นี่อีกตัวนึง รอบนี้กินกุ้งขาวครับ รอบนี้กินเหยื่อกุ้งขาว ใส่กุ้งขาวต่อ ปล่อยนานๆหน่อยชิ้นนี้เหยื่อใส่ชิ้นใหญ่ไปหน่อย เนี่ยกินเบาๆครับ กินทุ่นอยู่กับที่แกว่งไปมาอยู่กับที่เงี้ยไม่ค่อยเดิน กิ่งไม้เยอะป่ะไม่รู้นะเอาไปละไปละ มาโอ้ไซส์สวยเลยตัวนี้ อ้วนๆเลยครับ นี่อ้วนๆเลยแหมปลาใหญ่มันกิน ทุ่นไม่ค่อยเดินนะ ไปอีกหนึ่งตรง เหยื่อยังใช้ต่อได้ครับ <laughs> กุ้งชิ้นเดียวนะ ส่งยาวๆหน่อย ยังอยู่ยังอยู่ น่าจะกลืนแล้วล่ะ ตั้งใจปล่อยนานๆ โอ้ยโอ้ยไซส์สวย นี่ เหยื่อชิ้นนี้ได้ปลา2 ตัว <laughs> กินเหยื่อกุ้งขาวครับ สรุปคือ ไข่มดแดงก็กิน กุ้งขาวก็กิน นี่รอบนี้ใส่เหยื่อไข่มดแดงครับ แต่ไข่มดแดงกินไวมาก นะจะลองหย่อน ที่เดิมนะ กิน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  ไป จมจมจม ทุ่นนอน ใส่ได้อยู่นะนี่ มิดเลยตัวนี้ บ้าบ เก็บแต้ม